เพลงแรกเนี่ยทุกคนก็เสียงดังกันแล้วเนาะ นี่จะมีแรงถึงเพลงสุดท้ายไหมเนี่ย อันไหนขอ sound check สักหนึ่งทีขอกรี๊ดเสียงดังๆ
บอกเลยว่าจะมาแรงตกตั้งแต่เพลงแรกไม่ได้ เพราะว่าวันนี้4EVE เรามากับ full band เลยนะคะทุกคน ซึ่งเพลงต่อไปเนี่ยขอบอกเลยว่าจะมาร้องตามอย่างเดียวก็คงจะไม่ได้ อยากให้ทุกคนเต้นตามกันด้วย แต่นี้มามีถ้าเต้นง่าย ๆ จะมาสอนอะ
อ่ายังไง
อันดับแรกทุกคนยกมือสองข้างขึ้นมาค่ะ
ยกมือขึ้นมา
ยกมือขึ้นมาสองข้าง
ยกขึ้นค่ะทุกคนยกขึ้นค่ะ ด้านหลังเห็นนะ ยกมือขึ้นเลย
ยกมือ สองข้างแล้วก็
อย่าโกงนะ
ทำตามพวกเรานะคะสามสี่ bling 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 like a bling like a bling
อ๋อ ก็คือสลับกันสองข้าง
ใช
มัน่แบบมันแอบยากไปไหม
ยากเหรอ
มันต้องมีเทคนิคที่แบบง่ายกว่านั้นใช่ไหมคุณแอนนายังไงคะ
อ่ะยังไง
ทุกคนคะด้วยความที่ว่าเราเป็นดาว TikTok เฮ้ย
อ่า
ทุกคนจะต้องเก็บ skill นี้ไว้ใช้ โดยการจำสองหมายเลขเท่านั้น
ได้ค่ะยังไงคะ
50505 5050505ทำตาม
อ่ะพร้อมกันไหมพร้อม
อ่ะพร้อมกันนะทุกคน ยกมือขึ้นมา ร้องพร้อมกันนะว่า 505 โอเค หนึ่งสองสาม50505 5050505 เริ่มได้ละ
โอ้ง่ายขึ้นมาทันที
เริ่มชินละ อ่ะ เต้นได้ละ พร้อมไหมที่จะเข้ากับเพลง Like a Bling ของพวกเรา